คอมพิวเตอร์นี่แหละ
Chevrolet Colorado นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ ปัญหาตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ กุญแจไขไม่ได้นะครับ แข็งเลยนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อซ่อมนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายใหม่นะครับ ครับ ผมได้ทำการถอดตัวไส้กุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ที่แตกหักเสียหายนะครับ แล้วก็ก้านกุญแจเก่านะครับ ก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ ผมได้เปลี่ยนก้านกุญแจใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แก้อาการสึกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจ บิด on อ่า กุญแจบิดได้ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเชฟโรเลตนะครับ โคโลราโดนะครับ Trailblazer นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ กุญแจไขยาก ไขขัดขัด หรือไขไม่ได้เลยนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ